สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราก็จะมาใช้ Hoygi เหมือนเดิมนะ ทุกคนเราจะให้ดู นี้ก็เป็นเดือนที่ 4 แล้วนะ ที่เรายังอยู่กับ Hoygi เห็นปะเราไม่ได้ขัดบ่อยนะ อาทิตย์หนึ่งจะขัดแค่ 2 ครั้ง บางทีก็ 1 ครั้ง เห็นปะมันออก ก็จะเป็นแบบตัวเซลล์ผิวเก่านะที่มันตายแล้ว แล้วก็จะเป็นครีมนะที่เราทาไว้บนหน้าเรานะคะ เป็นเครื่องสำอางนะ มันหลุดออก มันเข้าไปอยู่ในรูขุมขนนะ มันก็จะหลุดออก บางทีแบบเราล้างด้วยโฟมอย่างเงี้ย ล้างด้วยสบู่อย่างเงี้ย ด้วยน้ำเปล่าอย่างเงี้ย มันไม่ได้ออกทั้งหมดนะทุกคน ก็ต้องใช้ตัวนี้ช่วยขัด 3 วันขัดที 3 วันขัดทีทุกคน ดูดิ ขนาดนี้นะ แต่ก่อนขัดทุกวัน แล้วมันออกร้อนหน้า ก็เลยเปลี่ยนเป็น 2 วันขัด 2 วันขัดก็ยังออกร้อนหน้า ก็เลย 3 วันขัดที 3 วันขัดทีแบบมีความรู้สึกโอเค ไม่มีความแพ้อะไร หลายคนมากที่ถามเราว่าทำไมขอบปากเป็นสีเข้มๆแบบนี้ ไปสักมาเหรอ ทุกคนเราไม่เคยสักนะ เอาจริง เราไม่เคยสักนะ มันเป็นอย่างนี้มาเอง บางคนก็ถามว่าเธอดูดบุหรี่เหรอ ส่วนมากจะเป็นหมอถาม เธอดูดบุหรี่เหรอ บอกไม่ ฉันไม่ได้ดูดบุหรี่ ฉันไม่ชอบบุหรี่ แล้วฉันจะไปดูดทำไมเออฉันคิดว่าเธอดูดบุหรี่ ฉันเห็นขอบปากเธอพอนะอ่ะเสือเห็นไหมทุกคน เนี่ย แค่นี้ละค่ะ เห็นไหมเราซื้อ Hoygi มาจากอเมซอนนะคะ เขาจะขายสองหลอดเนาะ ขาย 2 หลอด ก็ใช้ได้นานทุกคน นี่ก็ 4 เดือนแล้วเนี่ย 4 เดือนแล้วเนี่ยทุกคน ขัดคอด้วยอ๋อนะทุกคน ขี้ไข่ ขี้ไข่หว่า ขี้ไข่หว่านะ ขี้ไข่หว่า เดี๋ยวเราก็จะล้างด้วยน้ำเปล่านะ เป็นแบบเหมือนหนังเราอะทุกคนมันออกมาคล้ายๆกับหนังเราอะที่มันเป็นแบบเป็นเซลล์ผิวเก่านะเซลล์ผิวที่ตายอย่างเงี้ย ที่มันไม่ยอมออกติดกับรูขุมขนติดกับหนังหน้าเรานะทำให้เราเป็นฝ้าเป็นเฟอร์อย่างเงี้ยทุกคน หรือฝ้าก็เกิดจากเลือดแล้วเนาะเลือดมันไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยทำให้แบบว่าบางทีแบบจุดดำๆอย่างเงี้ย ให้ดูเหมือนเป็นฝ้าแต่มันไม่ได้เป็นฝ้าอย่างเงี้ยทุกคนนะออกมาใช่ไหมแต่ก่อนมันเป็นจุดปื้นใหญ่ๆเลยนะเนี่ยออกทุกคนเห็นปะทีแรกเราก็คิดว่าเราเป็นฝ้า เรากลัวมากทุกคนเรากลัวมากกลัวที่จะเป็นฝ้า แล้วทีเนี้ยเราก็เลยไปซื้อมาค่ะดูดิไม่มี ไม่ใช่ฝ้า เป็นเซลล์ผิวเก่าของเราอะที่มันตายไปแล้วอย่างเงี้ยทุกคน แล้วเราไม่ได้ไปขัดออก ไม่ได้ไปไล่ออกเนาะมันก็ติดติดหนักเข้าหนักเข้า มันก็เลยกลายเหมือนเป็นฝ้าแต่มันไม่ได้เป็นฝ้าเงี้ยอันนี้ก็แต่ก่อนเป็นจุดดำใหญ่มากนะ สามีกดสิวให้ แต่เดี๋ยวนี้ก็จางลงเห็นไหมแล้วเราก็ไปกดซ้ำเองนะทุกคน สิวมันขึ้นนะ แต่เดี๋ยวนี้สิวก็ไม่ค่อยขึ้นบ่อยแล้วทุกคน ไม่ค่อยมี ดูดิ ตั้งแต่ใช้ตัวเนี้ย จากที่เป็นสิวหัวช้างสิวที่แบบเป็นหนองอะไม่ค่อยมีแล้ว แต่เรานะชอบเอามือไปเล่นไปเล่นแล้วมันก็จะอักเสบใช่ไหมพอมันอักเสบก็จะเป็นสิวแต่เนี้ยเราชอบมือไปเล่นบ่อย แต่ก่อนสิวเยอะสิวเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่มี